สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับครับมื้อนี้กับบ่าวโชคนะครับ กมา สวนคือเก่านะครับ หลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับ น้อยนึงนะครับพี่น้องแล้วก็เว้าถึงเรื่อง สิไปอิสราเอลนะครับมื้อนี้ครับผมก็จะมา ตัดแต่งกิ่งต่อนะครับ ในการตัดแต่งของผมนะครับผมก็จะ เนื่องจากว่า ต้นบักนาวนี่ก็น่าจะ คือว่าส้มคักนะครับบ่ได้ดูแลนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามา ซื้อที่อยู่นี่เนาะครับเนาะก็คือเป็นการดูแลครั้งแรกนะครับผม ว่าผมจะตัดแต่งกิ่งไปแบบนี้เลยนะครับพี่น้องก็ตัดแบบ เฮ็ดสาวเลยนะครับก็คือ จะตัดออกไปเลยนะครับผมเบิ่งแล้วมันก็จะมีนี่ครับเป็น นะครับพี่น้อง ใบเพิ่งก็จะส้มหลายนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เป็นเพี้ยไฟนะครับคิดว่านะครับนี่ครับ แต่ว่าหนอนบ่มีนะครับพี่น้องหนอนบ่มีหรอกมีแต่เพี้ยนะครับ เต็มไปเบิดเลยนะครับผมก็ จะคัดกิ่งดีๆนะครับพี่น้องกิ่งสวยๆ ผมก็จะบ่ตัดนะครับผมจะเอาจะตอนไว้นะครับพี่น้อง ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมจะตอนไว้ ครับก็อย่างเช่นกิ่งนี้นะครับนี่ครับสวยนะครับพี่น้องนะครับ เขียวๆขาวๆนะครับ เหมาะสำหรับตอนพอดีนะครับแล้วก็มี แยกสาขานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง ตอนใดนะครับหนึ่งกิ่ง กิ่งนี้ก็สวยขึ้นกันนะครับนี่ครับผมก็จะเอาไว้นะครับ ครับก็ตัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ ตัดออกไปเลยเหลือไว้น้อยเดียวครับอันนี้จะเอาไปตอนครับพี่น้อง จะเอาไปตอน อันนี้ก็ลงล่างแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะตัดออกเลยนะครับ ครับก็ใส่เลื่อยได้ครับพี่น้อง ถ้าบ่ต้องการให้ เกิดขึ้นมาอีกก็ตัดชิดเลยครับพี่น้อง ก็เบิ่งจาก พี่ๆน้องๆเกษตรกรนะครับ เพิ่นก็ว่ามาแบบนั้นนะครับ เป็นเกษตรมือใหม่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ กับบ่แม่นคลิปสอนเด้อพี่น้องผมก็จะบอกตลอดนะครับพี่น้อง บอกพี่ๆน้องๆตลอดนะครับคลิปบ่าวโชคบ่แม่นคลิปสอนนะครับ เป็นการมาเบิ่งผมนะครับผม เบิ่งผมเฮ็ดจังใดนะครับแต่ละมือ เป็นตะพานบ่อย่าง <laughs> ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง ตัดทิ่มเลยครับ นะครับ กิ่งงามๆคอยเอาไว้ครับ โอ้กิ่งนี้ครับตอนใดครับเนี่ย กิ่งนี้ตอนใดน่าจะได้อยู่ครับ เป็นการเลือกกิ่งน้ำคือกันแหละครับในการตอน ถ้าเขาเลือกกิ่งดีก็ตอนได้นะครับ กิ่งใดตอนผมก็จะเอาไว้นะครับ กิ่งนี้ก็สวย ครับตอนนี้จะให้เกิดขึ้นมาไหมนะครับขึ้นตรงๆไปเลยครับพี่น้อง นะครับใบเงาครับ อันนี้ก็น่าจะ ตอนได้อยู่ครับ ครับตัดเลยครับบ่ต้องเสียดายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวกิ่งที่เอาไว้ให้ตอนครับโอ้แย่อยู่ ครับก็เหลือสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ก็จะเห็นได้ว่ากิ่งที่ผมเหลือไว้ก็หลายเติมนะครับ1 2 3 4 5ก็เหลือไว้ตอนนะครับพี่น้อง ตัวนี้บ่งามครับบ่เอานะครับ ตรงนี้ถ้าตอนแล้วก็จะตัดออกอีกนะครับ จะบ่ให้สูงแห้ง นี่ก็คือกันครับพี่น้องมองนี่ก็ ถ้าตอนแล้วก็จะบ่ให้สูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ตอนก่อน ครับโอ้กำลังดีครับพี่น้องมองนี่โอ้ครับ จะสูงหน่อยนึงครับ แต่ก็เก็บได้อยู่หรอก ครับ ได้สองกิ่งครับมองนี่ สองกิ่งได้ บ่งามตัดครับตัดออกเลย เลือกกิ่งเอาครับ เป็นยังไงอันนี้ บ่เอาครับ ตัดทิ้งเลย ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาโดนครับ ก็เป็นชั่วโมงคือกันนะครับ ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ต้นนี้ก็กิ่งงามอยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะตอนติดหรือเปล่านะครับ ลำจะแก่ไปหน่อยนึงครับก็ลองได้ครับผม เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ปกติก็จะใส่กิ่งที่เขียวๆนะครับเขียวๆขาวๆนิดนึงนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการตอนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะแช่ไปก่อนนะครับ ก็ เอาพอประมาณนะครับ พอเปียกๆนะครับพี่น้อง บีบน้ำออกหน่อยนึง ครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ มัดปากครับ นี่ครับแต่พื้นที่แบบนี้จะง่ายนะครับ ครับกวานไปเลยนะครับ เอา หลอดไปเลยครับ นี่ครับ ขวานไปเลย ถ้ามีครีมนี่โอเคเลยนะครับพี่น้อง โอเคครับ เรียบร้อย ขวานเลยครับ นี่ครับถ้าเขาปาดถึงนี่ง่ายครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ง่ายเพราะว่ากิ่งนี่มันติดมีดนะครับก็เฮ็ดยากจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง น้องครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ตอนไว้ สองกิ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะตอนจนเลี้ยวนะครับสำหรับ กรณีเนาะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคมาโดยตลอดนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับมีสิ่งใดก็แนะนำมาได้ครับผม ยอมรับฟังนะครับสำหรับการเฮ็ดเกษตรต่างๆนะครับ มีอันใดดีๆเทคนิคดีๆก็บอกต่อกันจักหน่อยนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ